กราบสวัสดีด้วยนะครับในวันนี้เราก็จะพาไปหาเงินกันอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่สำหรับแอปเดิมอีกแล้วนะครับช่วงนี้ผมก็ ไม่ค่อยได้มาทำคลิปสักเท่าไหร่เนาะเพราะผมก็ ไม่ค่อยสบายนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็อาจจะมี ลงคลิปบ่อยๆบ้างนะครับนะถ้าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปผมก็ ไม่ค่อยสบายนะตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นอีกแล้วนะครับก็ช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนบางทีก็หนาวนะครับผมก็ปรับปรับตัวไม่ทันนะครับอ่ะ เราก็เข้าเรื่องสู่แอปกันเลยเนาะก็ วันนี้ก็จะพาไปหาเงินเจ้าเก่าเวลาเดิมอีกแล้วนะครับ สำหรับใครที่ ยังไม่เคยเล่นสำหรับแอปตัวนี้นะครับก็ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดกันมาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ กดดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะก็ทำตามผมได้เลยนะครับก็ทำการเข้าสรุปอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นเกมเนาะก็จะมีทำภารกิจอะไรเยอะแยะอีกมากมายนะครับก็ วิธีการเล่นนะครับก็จับคู่ไม้ที่เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้เลยเนาะนี่เรากดแบบนี้ นะครับ นี่เลยนะเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ เล่นจนกว่ามันจะหมดเนาะนี่ เล่นเล่นแบบนี้ครับเราแค่คลิกที่มันเหมือนกันเท่านั้นเองนะครับนี่ เราคลิกคลิกไปเรื่อยๆนะครับ หรือถ้าแบบว่าเราเล่นแบบว่าจนหมดนะครับหรือว่าเล่นจนแบบว่ามันตันเนาะไม่ผ่านด่านอะไรแบบนี้ก็ได้เหรียญเหมือนกันนะครับนี่ ก็ได้เหรียญเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เราก็สามารถกดรับคูณห้าได้เลยเนาะนี่เราก็จะได้รับเงินเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนนี้ก็น่าจะหมดแล้วเนาะส่วนต่อไปนะครับก็นี่เลย ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วเนาะที่มันลอยลอยตรงนี้นะครับเราก็สามารถมากดรับได้เหมือนกันนะครับนี่ กดรับไปเลยเก้าสิบห้าเหรียญเนาะ แต่นี้จะเป็นคูณสามนะครับก็สามารถกดรับได้เหมือนกันเนาะก็ต้องดูโฆษณาไปนะครับก็ได้รับเหรียญเยอะขึ้นนั่นเอง ส่วนต่อไปนะด้านบนพวกเมนูต่างๆเนาะก็จะเป็นเอ่อ กระปุกออมสินนะครับกระปุกออมสินนี้ก็คือเป็นการเล่นเกมตรงนี้นะครับสะสมตรงนี้เนาะนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันสะสมยังไงนะครับแต่ที่ผมเคยเอ่อลองเล่นมาได้เนาะมันก็จะสะสมเราต้องเล่นผ่านด่านนะครับถึงน่าจะสะสมตรงนี้ได้นะครับ และส่วนต่อไปเนาะก็สล็อตนะครับก็เป็นการหมุนน่าจะหาเหรียญไปด้วยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะเป็นการหมุนวงล้อนะครับ ส่วนต่อไปเลยเนาะก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับใครที่มีเพื่อนเยอะๆก็ ลองไปเชิญกันดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะที่ <coughs> ที่จะเป็นอ่า หาเหรียญได้ไวนะครับอ่าก็จะเป็นอีกช่องทางเลยนะ ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการเชิญเพื่อนไปแล้วเนาะ สามพัน กว่าคนนะครับ ก็ได้เหรียญทอง อ่า สี่สิบ เอ็ม นะครับ ประมาณ สี่สิบ เอ็ม กว่าเนาะ ก็เพชรก็ สองหมื่นสี่พัน นะครับ แต่เพชร เอ่อสำหรับอันนี้นะก็ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะใช้เพราะแค่เหรียญนะครับ แต่ถ้าใครสอนสิบบาทเนาะก็จะใช้เพชรด้วยนะครับ อ่า แล้วส่วนต่อไปเนาะก็ให้ทุกคนทำการกดที่คำว่างานตรงนี้เลยนะครับ ก็กดไปได้เลย อ่าแล้วก็เสร็จปุ๊บหน้าตาแบบนี้เนาะก็อันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นการเช็คอินเนาะเราก็สามารถเช็คอินได้วันละอ่าสามร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็มีเอ่อภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็สามารถลองมาเลือกเอ่อเล่นกันดูได้นะครับ แต่ถ้าใครเลื่อนลงมาสุดแล้วเนาะก็จะเห็น อ่า ไอ ดี คำเชิญเนาะก็สามารถมากรอกตรงนี้กันได้เลยนะครับ ก็จะได้ อ่ารับ ห้าพัน เหรียญเนาะก็แบบฟรีๆเลยเนาะก็สามารถเอามาใส่กันได้นะครับ ก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยเนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็ให้ทุกคนทำการกดที่ย้อนกลับไปได้เลยนะครับ อ่าเสียงผมเริ่มแหบแล้วนะอ่าเอาเสียงผมแหบผมก็ต้องกลับขออภัยด้วยนะ เพราะผมก็ ยังไม่ค่อยหายจากสบายนะครับ <coughs> อ่าเสียงก็ เริ่มที่จะแหบไปนิดนึงนะครับ อ่าส่วนต่อไปน้องก็ให้ทุกคนทำการกดที่ อ่าถอนเงินนะครับเขียนที่เขียนคำว่าถอนเฉยๆนะอ่าก็กดไปได้เลย กดเสร็จปุ๊บอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็กดคำว่าโอเคไปได้เลยนะ อ่ากดเสร็จปุ๊บก็นี้ก็จะเป็นหน้าตาถอนเงินนะครับก็เราก็สามารถเลือกได้เลยเนาะว่าจะถอน จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าทุกคนเก็บครบเนาะก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีถอนให้เราเข้า True Wallet อย่างเดียวนะเราก็สามารถถอนได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีเงินอยู่หนึ่งร้อยนะครับ ผมก็จะผมก็จะถอนหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถอนเลยนะนี่ถอนเลยนะครับ นี่ ผมก็ได้ทำการถอนไปแล้วนะหนึ่งร้อยบาท อันนี้เราก็เพียงแค่รอเงินเข้านะครับ เราก็จะได้รับเงินไปเลยนะแบบฟรีๆนะครับ เนี่ยเราก็รอสักครู่เนาะนี่เป็นโฆษณานะครับ อ่าผมก็ได้ทำการถอนไปแล้วนะนี่ให้ดูเลย วันที่เก้านะครับถอนหนึ่งร้อยบาทนะอันนี้เราจะไม่ใช้ไม่ใช้เพชรนะแต่ถ้าใช้เพชรเนาะก็จะใช้แค่สิบบาทนะครับใช้สามร้อย สามร้อยเพชรเนาะก็ใช้เหรียญหนึ่งแสนสองหมื่นนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอ่า แอปตัวนี้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะจากลากันไปเนาะก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกลับตัวกลับลาไปก่อนบ๊ายบายครับ